สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยช่วงห้องเรียนออนแอร์นะครับอยู่กับผม รองศาสตราจารย์โรจน์ฤทธิ์ โรจนธเนศนะครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาเคมีกันนะครับในหัวข้อสารประกอบอินทรีย์ วันนี้เป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับดังนั้นเราก็จะดูโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ให้มากขึ้นนะครับจากที่เราเห็นเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยโครงสร้างสารประกอบอินทรีย์มันจะค่อนข้างซับซ้อนเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่น รูปข้างล่างนี้นะครับเห็นว่าเรามีทั้งคาร์บอนไฮโดรเจนวางกันเยอะแยะมากดังนั้นถ้าเราต้องเขียนโครงสร้างทั้งหมดเนี้ยมันเสียเวลานะครับดังนั้นก็เลยมีคนที่เสนอว่าเรามาเขียนให้มันง่ายขึ้นดีกว่าเราเรียกมันว่าการเขียนโครงสร้างแบบเส้นหรือ line structure นะครับการเขียนโครงสร้างแบบเส้นนี้เราจะ ไม่เขียนบางอย่างอย่างเช่นอันแรกก็คือไม่เขียนคาร์บอนตัดคาร์บอนทิ้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคาร์บอนที่อยู่ตรงจุดต่างๆเนี่ยเราลบทิ้งนะครับลบทิ้ง นอกจากนั้นเราไม่เขียนตัว ไฮโดรเจนที่สร้างพันธะกับคาร์บอนรวมถึงไม่เขียนไฮโดรเจนคาร์บอน bond ด้วยก็เลยเหลือแต่คาร์บอนคาร์บอน bond เท่านั้นเพราะฉะนั้นจากรูปนี้เนี่ยเราจะเหลือแค่เส้นบางเส้นเองนะครับเหลือเส้นที่เชื่อมระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนเท่านั้น นะครับนอกนั้นเราลบทิ้งหมดเลยนอกจากนั้นจะต้องมีมุมที่ถูกต้องด้วยนะครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตัว คาร์บอนของเรา แถวกลางเลยครับมีคาร์บอน5ตัวแล้วจริงๆคาร์บอนทุกตัวเนี่ยจะเป็นทรงสี่หน้าหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างรูปนี้เนี่ยเราอาจจะเริ่มจากการเขียน5คาร์บอนเป็นทรงสี่หน้าดังนั้น คาร์บอนตัวที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ก็เลยจะจับกันเป็นเส้นนะครับผมเขียนจุดไว้ให้เห็นชัดเจนเนาะจริงๆไม่ต้องเขียนจุดก็ได้นะครับ คาร์บอนตัวที่2นะครับนับจากปลายด้านซ้ายจะเห็นได้ว่าเรามี2คาร์บอนและคาร์บอนตัวที่4นะครับ ก็คือนับจากปลายด้านซ้ายเนาะตัวคาร์บอนตัวที่4มีอีก1คาร์บอนยื่นขึ้นไปเป็นกิ่ง นะครับเกิด branching ขึ้นเพราะฉะนั้นคาร์บอนตัวที่4มีกิ่งยื่นขึ้นเนาะคาร์บอนตัวที่2มี2กิ่ง2กิ่งเนี่ยต้องระวังให้เป็นทรงสี่หน้านะครับดังนั้นเราอาจจะวาดเพื่อให้เห็นมิติเนาะพันธะที่ชี้มาข้างหน้าเราใช้เส้นทึบ พันธะที่ชี้ไปข้างหลังเราใช้เส้นประแบบนี้ก็ได้ แต่ว่า เราก็บอกว่าโอเคใครๆก็รู้แหละว่ามันเป็นทรงสี่หน้าดังนั้นเขียนแค่นี้ก็ได้พอรู้นะครับไม่คิดมากก็ได้ นอกจากนั้นแล้วพันธะเนี่ยมันหมุนได้ถูกไหมครับมันหมุนได้เพราะฉะนั้นการที่เราหมุนพันธะไปนะครับอย่างเช่นเราหมุนพันธะนี้ นะครับพันธะระหว่าง CC bond ระหว่าง C2 C3 เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น C1 C2 อยู่เหมือนเดิมก่อนเนาะ คราวนี้ C2 กับ C3 หมุน เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มีการบิดตัวของโครงสร้างได้ นะครับโครงสร้างจะบิดยังไงก็ได้นะครับอันนี้เกิดจากการหมุนพันธะนี้เนาะ นะครับหมุนเป็นวงนะครับเพราะฉะนั้น โมเลกุลตีลังกาได้บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับลอยไปลอยมาได้ดังนั้น ที่สำคัญเลยคือต้องดูที่มุมพันธะให้ถูกต้องด้วย นี่ก็จะทำให้การเขียนโครงสร้างแบบเส้นเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับการเขียนโครงสร้างแบบเส้นอย่างที่บอกนะต้องระวังเรื่องมุมพันธะด้วย อย่างเช่นตัวนี้ นะครับจะเห็นได้ว่าเรามีคาร์บอนทั้งหมด7คาร์บอนนะครับ เรียงตัวต่อกันอยู่ เรามาดูคาร์บอนที่ 1 2 3 4เนี่ยจะเห็นได้ว่ามุมพันธะนะครับระหว่างคาร์บอนตัวที่2นะครับตรงกลางคาร์บอนตัวที่2เนี่ย มีพันธะอยู่แค่ สองด้านซ้ายขวาเท่านั้นเอง ดังนั้น อิเล็กตรอนที่สร้างพันธะเนี่ยก็มีแรงผลักทางไฟฟ้าเนาะก็อยู่ห่างกันที่สุด ตามทฤษฎี Valence Shell Electron Pair Repulsion VSEPR ที่เรียนในม.4 เนี่ยเราก็จะพบว่ามันก็ควรจะอยู่ห่างกันที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นแหละ ดังนั้นมุมจะเป็น 180 องศา ซึ่งแน่นอนว่าคาร์บอนตัวที่ 3 มุมล้อมรอบก็จะเป็น 180 เช่นกันนะครับ แต่ว่าคาร์บอนตัวที่ 4 ไม่ใช่ละ เพราะว่าเขามีพันธะทั้งสิ้น 3 กลุ่มอิเล็กตรอนเนาะเป็นพันธะเดี่ยวกับคาร์บอน พันธะเดี่ยวกับไฮโดรเจน และพันธะคู่กับคาร์บอนฝั่งขวา ดังนั้นแต่ละมุมของคาร์บอนเนี่ยมันก็จะเหลือ 120 องศา เพราะฉะนั้นเราต้องระวังเรื่องมุมพันธะดีๆด้วยนะครับ ดังนั้นคาร์บอน 4 ตัวแรกเป็นเส้นตรงครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 เป็นเส้นตรงนะครับ จากนั้นเขาก็จะหัก 120 องศา ลงมาเนาะ แล้วก็คาร์บอนตัวถัดไปก็อีก 120 องศา แล้วก็เป็นเส้นตรง อยู่ที่ปลาย นับคาร์บอนดีๆครับ ผมจะใช้จุดนับคาร์บอนเนาะ7คาร์บอน 1 2 3 4 5 6 และ 7 นะครับ โดยปกติเวลาเขียนไม่จำเป็นต้องจุดเอาไว้นะครับ แต่นี่ผมจุดไว้ให้เห็นชัดๆ นับคาร์บอนได้ง่ายๆนะครับ โอเค นอกจากนั้นนะครับ ตัวนี้เราเริ่มมีหมู่ฟังก์ชันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่า เราตัดเฉพาะ CH bond กับ H ที่เกาะกับ C เพราะฉะนั้น H ตัวแรกเกาะกับ O ไม่ต้องตัดนะครับ เราวาดได้ครับ เอา H มาสร้างพันธะกับ O O สร้างพันธะกับ C C สร้างกันเอง แล้วก็มี N อยู่ นะครับ N นี้มี H อยู่ด้วยเป็นทรง เป็นทรงพีระมิดเนาะ แล้วคาร์บอน คาร์บอน แล้วก็ O แล้วก็ H คราวนี้เนื่องจากว่าไฮโดรเจนเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าไฮโดรเจนสร้างพันธะเดี่ยวแน่ๆนะครับพอไฮโดรเจนสร้างพันธะเดี่ยวแน่ๆก็แปลว่าเราก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ว่า O กับ H มันจับกันยังไงถูกไหมครับถ้าเราเขียนแบบนี้ OH จับกันหรือ OH จับกันก็น่าจะเข้าใจดีเหมือนกัน นะครับจะเห็นได้ว่าเวลาผมวาดเนาะฝั่งซ้ายผมเขียน HO ฝั่งขวาผมเขียน OH นะครับเพราะว่าคาร์บอนเขา bond กับ O นะครับคาร์บอนไม่ได้ bond กับ H ดังนั้นผมก็เลยเอา O เนี่ยไปติดอยู่กับ C นะครับ C อยู่ตรงไหน O อยู่ตรงนั้นติดกัน แล้วไฮโดรเจนไปโปะไว้ด้านนอก นะครับ NH ก็เหมือนกันครับ เราอาจจะไม่เขียน เราเขียนแบบนี้ย่อลงมาก็ได้ นะครับย่อลงมาก็ได้ว่าโอเค N มี H เกาะอยู่ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไฮโดรเจนสร้าง single bond เท่านั้นนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนั้นครับตัวถัดมาก็จะเห็นได้ว่าเรามีวงเบนซีนแล้ว เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าวงเบนซีนเนี่ยเวลาเราเขียนแบบเส้นเนี่ยเร็วมากครับ เหลือแค่นี้เอง ง่ายกว่ากันตั้งเยอะแน่นะครับฝั่งซ้ายมี O ก่อน แล้วก็มี CH3 เกาะอยู่ แต่ว่าถ้าเขียนแบบนี้บางคนจะรู้สึกว่าเขาด้วนมันด้วนอยู่ๆก็มีแต้มขึ้นไปขีดเดียวเนาะเพราะฉะนั้นบางคนก็จะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ CH3 นะฮะเป็นการปิดปลายเอาไว้นะครับเหมือนตัวแรกครับตัวแรกบางคนก็จะเขียน CH3 แบบนี้เพื่อแสดงให้มันชัดขึ้นมีได้ไม่มีก็ได้ ตราบใดก็ตามถ้าเราเข้าใจว่าเป็นสารตัวเดียวกันถือว่าโอเคหมด กฎของสารประกอบอินทรีย์เนี่ยมันไม่ค่อยตายตัวนะครับตราบใดก็ตามที่มันเข้าใจได้ถึงตัวเดียวกันสารเดียวกันนะครับถือว่าโอเคเพราะฉะนั้น CH3 เนี่ยจะเขียนออกมาก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้ บางคนจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ CH3 แบบนี้ บางคนจะเขียนแบบนี้ฮะ CH3O ก็ได้แหละแต่จริงๆอ่ะถ้าถามว่าถูกต้องจริงๆมันควรจะเขียนแบบบนนะครับเพราะว่าคาร์บอนเป็นตัวสร้าง bond กับออกซิเจนนะครับแต่ถ้าเขียนแบบล่างถามว่าคนอื่นเข้าใจไหมก็เข้าใจอ่ะมันเหมือนเวลาเราเขียนเมทานอลใช่ไหมฮะ CH3OH นะฮะในเมื่อทุกคนเข้าใจตรงกันก็ใช้ได้นะครับ จริงๆถ้าใครเรียนเรื่องการอ่านชื่อไปแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าหมู่ CH3 เนี่ยเราจะเรียกว่าหมู่เมทิลนะครับอเมริกันอ่านเมทิลนะฮะอังกฤษอ่านมีไทล์กรุ๊ปหมู่เมทิลหรือหมู่มีไทล์ย่อเป็น ME เพราะฉะนั้นบางคนก็จะเขียน ME นะครับแทนคำว่าเมทิลนะครับก็เป็น MEO ก็ได้ ส่วนฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือเป็นอัลดีไฮด์ คราวนี้อัลดีไฮด์เนี่ยจริงๆเขียนแค่นี้ก็โอเคเนาะแต่โดยทั่วไปเนี่ยอัลดีไฮด์นิยมกันให้เขียนไฮโดรเจนออกมาด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวเล็กสุดของเขาก็คือฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเราไม่เขียน CH bond เนี่ยฟอร์มาลดีไฮด์มันจะเหลือแค่นี้ แล้วคนอาจจะสับสนกับคาร์บอนมอนอกไซด์ได้ นะครับซึ่งจริงๆมันผิดนะเพราะคาร์บอนมอนอกไซด์นั้นเป็นพันธะ3แต่ว่าเพื่อกันความสับสนเขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นอัลดีไฮด์เนี่ยให้เขียนไฮโดรเจนเอาไว้ด้วยละกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่นิยมมากกว่าว่าถ้าเป็นอัลดีไฮด์เขาจะเขียน H แปะเข้ามาด้วย ถามว่าไม่เขียนผิดไหมไม่ผิดนะครับไม่เขียนก็ได้เข้าใจครับ แต่ว่าเขานิยมจะเขียนกันเพราะฉะนั้นถ้าเห็นคนเขียนมาไม่ต้องตกใจประชากรโลกส่วนใหญ่ที่เป็นนักเคมีจะเขียนไฮโดรเจนของอัลดีไฮด์นะครับ โอเคคราวนี้อย่างที่บอกครับว่าลำดับการเขียน นะครับซ้ายขวาเหมือน OHHO เนี่ยสำคัญเพราะมันบอกว่าใครเป็นคนต่อสายคาร์บอน นะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างอันนึงที่อยากให้เห็นก็คือตัวอย่างนี้ครับ หมู่นี้เรียกว่าไอโซไซยาเนต แล้วก็หมู่นี้เรียกว่าไซยาเนตสองหมู่นี้เนี่ย ต่างกันนะครับเป็น2 functional group ที่ทำปฏิกิริยาต่างกันเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการเรียงลำดับอะตอมมีผล นะครับเรามาเขียนกระจายโครงสร้างให้มันชัดเจนดูนะผมไม่เขียนกระจายของวงเบนซีนนะครับวงเบนซีนเนี่ยบางทีเขาเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะมัน resonance ถูกไหมมัน resonance เพราะฉะนั้นปกติ resonance จะชอบใช้เส้นประอันนี้มันประทั่ววงเลยเพราะฉะนั้นขี้เกียจครับนักออร์แกนิกเนี่ยมักจะขี้เกียจนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเขียนเป็นวงกลมแทนตัวนี้จะเห็นว่า N เป็นตัวสร้าง bond กับ วงเบนซีนนะครับจาก N แล้วนะครับก็ต้องเป็น C N มีแค่ 3 พันธะ เพราะนั้นเวลาสร้างพันธะกับ C ก็จะเป็น double bond ไป นะครับก็เกิดเป็นมุมงอ 120 องศา นะครับ C เจอ O ก็เป็น double bond เช่นกันเนาะก็จะครบ octet พอดีกันหมด ตัวนี้คือไอโซไซยาเนตนะครับ ในขณะที่ไซยาเนต เราก็จะเห็นได้ว่าตัวแรกที่จับเป็น O ครับ O มี 2 bond นะครับ เพราะนั้นอีก bond หนึ่งจะเป็นคาร์บอน แล้วพอคาร์บอนมี 4 bond ใช่ไหมใช้ไปแล้ว 1 ก็เหลืออีก 3 ก็จับเป็น triple bond กับไนโตรเจน เห็นไหมฮะสองตัวนี้ต่างกันชัดเจนนะครับ โครงสร้างไม่เหมือนกันแล้วปฏิกิริยาต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นไอโซไซเนตและไซยาเนตเลยเขียนไม่เหมือนกันนะครับ เวลาจะดูลำดับธาตุที่มาวางไว้ก็เลยอย่างที่บอกครับว่า เอาตัวไหนไปติดกับคาร์บอนก็แปลว่ามันต้องสร้างพันธะกับตัวนั้น เราสลับไม่ได้นะครับ OH กับ HO ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมไม่ควรสลับ นะครับเราไม่ควรสลับโอเคเนาะนี่คือการเขียนโครงสร้างแบบเส้นคร่าวๆเป็นแบบนั้น และเนื่องจากคาร์บอนเนี่ยเวลาสร้างพันธะเขาสร้างพันธะได้ค่อนข้างหลากหลายมาก ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สารประกอบอินทรีย์มีหลายชนิด หลายชนิดในที่นี้คือเกินล้านชนิดไปเยอะมากนะครับ น่าจะเป็นพันล้านหมื่นล้านชนิด มันนับไม่ถ้วนเลยล่ะ มันเป็น infinity เลย ทุกวันนี้ก็ยังมีคนสร้างสังเคราะห์สารอินทรีย์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอยู่ทุกวันนะครับ เพื่อให้มันใช้งานที่เราอยากจะได้เนาะ ได้สมบัติที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นสารอินทรีย์ก็เลยมีหลายแบบมาก สิ่งหนึ่งที่ทำให้สารประกอบอินทรีย์มีหลายชนิดก็คือไอโซเมอร์ฮะไอโซแปลว่าเท่า เมอร์แปลว่า unit ไอโซเมอร์ก็คือแปลว่ามี unit องค์ประกอบเท่ากัน ก็คือมีธาตุองค์ประกอบเท่ากันนั่นแหละนะครับคาร์บอนเท่ากันไฮโดรเจนเท่ากันออกซิเจนเท่ากันนะครับไอโซเมอร์คือเป็นสารที่มีสูตรโมเลกุลเหมือนกัน อย่างเช่น อาจจะเป็น C5H10 เหมือนกัน นะครับแต่ C5H10 เนี้ยมันมีการเรียงตัวกันของคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนได้หลากหลายมากนะครับ ประเด็นที่ 1 ก็คือเราอาจจะเรียกมันว่าเป็น structural isomer นะครับก็คือมีโครงสร้างที่ต่างกันชัดเจนเลยนะครับส่วนประเภทที่ 2 กับ 3 geometric isomer แล้วก็ stereo isomer เนี่ยมปลายไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตพูดเฉพาะ structural isomer ที่เราได้เจอกันเนาะ stereo isomer เนี่ยเด็กๆจะได้เจอ ในสารประกอบชีวโมเลกุล ในวิชาชีวะนั่นแหละนะครับน้ำตาลที่มี D กลูโคสกับ L กลูโคสเนาะ D sugar L sugar เนี่ย แล้วก็จริงๆต้องบอกว่ากลูโคสกับกาแลคโทสเนี่ยมันจัดเป็น stereoisomer กันนะครับแต่ว่าเด็กๆเนี่ยเรียนน้อยมากเลยตอนม.4 เทอม1เนาะก็เลยอาจจะไม่ได้โฟกัสไปถึงโครงสร้างลึกขนาดนั้น ก็เลยข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูเฉพาะ structural isomer อันแรกก็คือ functional isomer นะครับ ถ้ามาดู functional isomer เนี่ย C5H10O มีได้หลายแบบครับ ตัวแรกที่เป็นไปได้ก็คือเขาอาจจะเป็นอัลดีไฮด์เพราะฉะนั้นหมู่ฟังก์ชันจะเป็นคาร์บอกซิลดีไฮด์แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคีโตนก็ได้ ยังคงเป็น C5H10O อยู่เลยนะฮะ หมู่ฟังก์ชันก็เป็นคาร์บอนไลนะหรือคาร์บอนิล นะครับ นอกจากนั้นอาจจะมีหมู่ฟังก์ชันมากกว่า 1 ฟังก์ชันก็ได้นะครับ อย่างเช่น C5H10O อาจจะเป็นสารประกอบตัวนี้ครับ มีทั้ง แอลกอฮอล์และมีทั้งแอลคีนอยู่ด้วยกัน ทั้ง 3 สารเป็น C5H10O ทั้งนั้นนะฮะแต่หมู่ฟังก์ชันต่างกัน เราเรียกว่า functional isomer แบบที่ 2 เรียกว่า positional isomer นะครับก็คือมี position ของหมู่ฟังก์ชันไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าเรามองดูสารประกอบตัวสุดท้ายของแถวแรกนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็คือตัว enol นะเป็นแอลคีนด้วยเป็นแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ผมอาจจะย้าย นะครับ OH ไปตำแหน่งที่ 2 เห็นปะ สองตัวนี้ก็เป็นฟังเป็นอะไรนะ functional group เดียวกันเนาะแต่ว่า position ของ functional group ต่างกัน ก็เรียกว่าเป็น positional isomer แล้วนะครับ หรือเราย้าย OH ไปอีก นะครับ หรือเราอาจจะไม่ย้าย OH ก็ได้ OH อยู่ตำแหน่งเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเราย้ายพันธะคู่ นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะพันธะคู่ก็เป็นหมู่ฟังก์ชันนะครับ ดังนั้นกรณีแบบนี้จะเรียกว่าเป็น positional isomer นะครับ ส่วนแบบที่ 3 ครับ เราเรียกว่า skeletal isomer ก็คือมีหมู่ฟังก์ชันเหมือนกันอยู่ตำแหน่งเดิม แต่ skeleton ของตัวโครงไฮโดรคาร์บอนมันต่างกัน อย่างเช่นเรามีตัวคาร์บอกซิลดีไฮด์ตัวแรกเนาะ ตัวนั้นชื่อ pentanal นะฮะหรือจะเรียกว่า pentanaldehyde ก็ได้ ตัวเป็น pentanal เนี่ย อาจจะเป็นโครงสร้างเป็นกิ่งแทน นะครับ เป็นกิ่งแทน อันนี้เป็น isopentanal นะครับ หรือกิ่งอาจจะย้ายตำแหน่งก็ได้ครับ มาอยู่บนคาร์บอนอื่นนะฮะ บนคาร์บอนตัวที่ 2 หรืออาจจะมีมากกว่า 1 กิ่งก็ได้ครับ อย่างเช่นแบบนี้เนาะ แต่กิ่งเยอะขึ้น นะครับนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า หมู่ฟังก์ชันยังเป็นคาร์บอกซิลดีไฮด์อยู่บนคาร์บอนแรกตัวริมซ้ายสุดเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แต่ว่า กิ่งของตัว skeleton ไฮโดรคาร์บอนเนี่ยมันต่างกัน ก็เลยเรียกว่า skeletal isomer นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ isomerism นะครับ มันมี cis trans เหมือนกัน แต่ cis trans เนี่ยเดี๋ยวไปเจอในวิชาในหัวข้อ polymer นะครับ cis trans ก็คือ พันธะคู่กับพันธะเดี่ยวมันต่างกันนะครับ พันธะเดี่ยวเนี่ยเขาหมุนยังไงก็ได้นะแต่พันธะคู่มันหมุนไม่ได้ พันธะมันแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างพันธะคู่ 2 โครงสร้างนี้ก็เลยไม่เหมือนกัน นะครับ เราเรียกมันว่าเป็น geometric isomer หรือเรียกว่า cis กับ trans isomer ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้เราเอาแค่ 3 ประเด็นนี้ก่อนก็คือ functional positional แล้วก็ skeletal สิ่งหนึ่งที่เด็กๆอาจจะเห็นก็คือว่าตอนผมวาดเนี่ยนะผมวาดเร็วมากนะครับ ผมมั่นใจว่าโครงสร้างผมจำนวนคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนเท่ากันด้วย นะครับ แปลว่าผมอ่ะการนับออกซิเจนมันง่ายเนาะการนับคาร์บอนก็ง่าย เพราะว่าคาร์บอนคือจุดยอดมุมของเส้นซิกแซกของเรา แต่ตำแหน่งไฮโดรเจนเนี่ยที่มันจะยุ่งนะครับ ถ้านับจริงๆไฮโดรเจนเนี่ยผมวาดครบนะ มันมีไฮโดรเจนครบนะ แต่ผมไม่ได้นั่งนับไฮโดรเจนเลยเห็นไหม แปลว่ามันต้องมีเทคนิคในการทำให้เราสามารถวาดโครงสร้างได้โดยไม่ต้องมานั่งเสียเวลานับไฮโดรเจนว่าครบ 10 ตัวหรือเปล่า เพราะการนั่งนับ1ถึง10อ่ะมันเสียเวลา นะครับ สิ่งที่ทำให้ผมวาดโครงสร้างได้เร็วก็คือผมใช้เทคนิคที่เรียกว่า double bond equivalent นะหรือ DBE อันเนี้ยม.ปลายไม่ได้เรียนนะครับ แต่ว่าสอนให้เพราะว่ามันจะทำให้ทำข้อสอบได้เร็วขึ้นมากทำให้เราคิดโครงสร้างได้เร็วขึ้นมากเลย มาดูสารประกอบตัวแรกครับสารประกอบตัวแรกเนี่ยเป็น C4 นะครับไฮโดรเจนเนี่ยจะจับ 2 เท่าด้านบนด้านล่างแล้วก็ปิดหัวท้ายปิดปลายนะครับมันก็เลยมีจำนวนไฮโดรเจนเป็น 2 เท่าแล้วบวก2นะก็เลยกลายเป็น C4H10 กรณีนี้เนี่ย double bond ไม่มีเลยเนาะเพราะฉะนั้นแปลว่า double bond เป็น0อยู่ นะครับแต่ว่า ถ้าไฮโดรเจนมันหายไปคู่หนึ่ง นะครับอย่างเช่นไฮโดรเจนคู่แรกสุดบนคาร์บอน 1 2 หายไป คาร์บอนพันธะไม่ครบก็เลยจะต้องจับกันเป็นแอลคีนขึ้นมาแทน นะครับ คราวนี้มันก็เลยจะเห็นได้ว่ามี double bond โผล่มา1ละนะครับแบบนี้เราเรียกว่ามี double bond เป็น 1 แต่ว่าไอตัวอีกแบบหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือไฮโดรเจนหายไปจากตัวหัวท้าย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไฮโดรเจนหายจากตัวหัวท้ายคาร์บอนซ้ายและขวาพันธะไม่ครบก็จะจับกันเป็นวง นะครับก็เลยเกิดโครงสร้างที่เป็นวงขึ้นดังนั้นจะเห็นได้ว่าโครงสร้างที่เป็นวง1วงเนี่ยจะเท่ากับไฮโดรเจนหายไป1คู่ถูกไหมครับเราก็เลยจะเรียกมันว่ามี เทียบเท่ากับว่ามี double bond อันหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเป็นพันธะ3จะเห็นได้ว่าพันธะ3 1พันธะไฮโดรเจนจะหายไป2คู่ นะครับมันก็จะเทียบเท่ากับการเกิดพันธะคู่2อัน นะครับจำนวนไฮโดรเจนก็จะเท่ากันเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้เราก็เลยเรียกมันว่า double bond equivalent นะครับโดยที่สารประกอบตัวแรกเนี่ย double bond equivalent เป็น0นะครับสารประกอบ2ตัวกลางนะครับจะเห็นได้ว่า double bond มันก็จะ equivalent กันเนาะเท่ากับว่ามี double bond 1อันวง1วงเท่ากับ double bond 1พันธะ แล้วก็พันธะ3 1อันนะครับจะเท่ากับมี double bond 2อัน นะครับสูตรมันจะมีไฮโดรเจนเท่ากัน คาร์บอนเท่ากันเนาะเราก็เลยเรียกคำว่า double bond equivalent ก็คือเทียบเท่ากับว่ามี double bond กี่ตัวซึ่งเราสามารถคำนวณได้นะครับจากการเอาคาร์บอนลบไฮโดรเจนส่วน2นะฮะแล้วบวกด้วย1นะครับ คราวนี้ บังเอิญว่าสารประกอบของเราเนี่ยมันอาจจะมีธาตุอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ ฮาโลเจนเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นการมีฮาโลเจนกับมีไฮโดรเจน จะเหมือนกันเนาะเรานับรวบไปเลยนะครับ คราวนี้ถ้าเรามีออกซิเจนอยู่ออกซิเจนจะมาแทรกตรงพันธะเนาะมันจะไม่กระทบกับจำนวนไฮโดรเจนรวมในระบบแต่ถ้าเรามีไนโตรเจนปุ๊บเนี่ยไนโตรเจนมันมี3พันธะมัน จะทำให้จำนวนไฮโดรเจนในโมเลกุลเพิ่มมาครึ่งคู่ ดังนั้นสูตรของ DBE นะฮะหรือสูตร Double Bond Equivalent จริงๆ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นคาร์บอน ลบไฮโดรเจนส่วน2บวกไนโตรเจนส่วน2บวก1นะครับเพราะฉะนั้นอย่างตัวก่อนหน้านี้ที่เรามี C5H10O เนี่ย เราก็เลยพบว่า Double Bond Equivalent เนี่ยเท่ากับ5ลบ10ส่วน2ไนโตรเจนไม่มีออกซิเจนไม่คิดบวก1ได้เลยเท่ากับ1เพราะฉะนั้นเวลาผมวาดโครงสร้าง C5H10O ผมก็เลยวาดคาร์บอนให้ครบออกซิเจนให้ครบ แล้วต้องมีพันธะคู่1พันธะ หรือไม่ก็มีวง1วงก็ได้ นะครับมันก็จะเป็น C5H10O เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราก็จะเสียเวลาในการวาดรูปน้อยลงเพราะเราไม่ต้องนั่งนับไฮโดรเจนแล้วนะครับ พอเราทำแบบนี้ได้ปุ๊บเนี่ยโจทย์เรื่องไอโซเมอร์มันก็จะง่ายลงมากเลยนะครับอย่างเช่นถ้าอยากจะให้หาโครงสร้าง C6H14 ว่ามีกี่แบบอย่างแรกเลยก็คือต้องหา DBE ก่อนนะครับเห็นได้ว่า DBE เป็น6ลบ14ส่วน2ไนโตรเจนไม่มีเนาะเพราะฉะนั้น บวก1ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ0เพราะฉะนั้นเวลาวาดโครงสร้าง C6H14 ก็คือ เราวาดให้จำนวน คาร์บอนครบนะครับแล้วไม่ต้องมีวงไม่ต้องมีพันธะคู่แล้วมันจะเสร็จ นะครับอย่างเช่นกรณีนี้ก็ คาร์บอน6ตัวเนี่ยเวลาเราทำนะครับอย่าคิดอะไรได้ก็วาดเดี๋ยวมันจะไม่ครบ เทคนิคก็คือเราเริ่มต้นมาจาก C6 ก่อน พอ C6 เสร็จเรียบร้อยเราไปลดคาร์บอนลงให้เหลือ C5 C4 C3 ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเหลือ C5 สายยาวสุดเหลือ C5 กิ่งที่มาเกาะเนี่ยอย่าไปเกาะตำแหน่งแรกนะไม่งั้นมันจะกลายเป็น C6 เหมือนเดิมถูกไหมครับกิ่งที่มาเกาะก็จะมาเกาะบน C2 ได้ นอกจากนั้นก็เอากิ่งไปเกาะบน C3 ได้ถ้าเอากิ่งไปเกาะบน C4 มันจะเหมือนกับเอากิ่งไปเกาะบน C2 แค่ฟลิปโมเลกุลนะครับหมุนมันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรานับด้วยตัวเลขเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเร็วขึ้น เพราะฉะนั้น C5 ครบแล้วต่อไปสายยาวสุดให้เหลือ C4 ตัดไป2คาร์บอนสร้างกิ่ง คราวนี้กิ่ง2คาร์บอนจะทำแบบนี้ไม่ได้เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นสายยาวสุดกลายเป็น5คาร์บอน แล้วเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับตัวเดิมแน่ๆ เพราะว่าเราทำสาย5คาร์บอนไปแล้วเนาะดังนั้นแปลว่าตอนทำสาย4คาร์บอนอย่าทำให้สายยาวสุดเกิน4แปลว่าเราต้องแยก2คาร์บอนออกจากกันเนาะไว้บน C2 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 C3 และ C3 C3 แต่ C3 C3 มันจะซ้ำกับ C2 C2 นะครับดังนั้นก็เลยไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้ ก็เลยต้องเหลือเป็นแค่นี้ นะครับส่วนถ้าตัดเหลือ C3 เราตัดไป3คาร์บอนเนาะมันไม่มีที่วางนะครับคาร์บอนมันจะเกินนะครับทำไม่ได้ดังนั้นโครงสร้างที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ C6H14 ก็จะเหลืออยู่แค่5แบบเท่านั้นนะครับนี่คือวิธีการไล่โครงสร้างของการหาไอโซเมอร์นะครับ คราวนี้ มันก็มีโจทย์อยู่เยอะแยะมากมายแหละผมเตรียมไว้ให้เต็มไปหมดเลยแต่ว่าเวลามันไม่พอแล้วนะครับเดี๋ยวลองเอาไปทำเล่นๆก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกสัก ข้อหนึ่งก็ได้ครับนะครับ C4H10O ครับ O เนี่ยจะต่างกับ Cl นะครับ Cl เนี่ยอยู่ที่ปลายสายเท่านั้น เพราะฉะนั้นการทำ C4H9 Cl เนี่ยมันง่ายก็คือเราสร้าง C4 ขึ้นมาก่อน นะครับแล้วค่อยเอา Cl วางในตำแหน่งต่างๆเพราะฉะนั้น Cl วางบน C1 ก็ได้ C2 ก็ได้ C ปลายก็ได้ C กลางก็ได้ มันจะจบมีแค่4ไอโซเมอร์แต่คราวนี้ถ้าเป็น C4S10O เนี่ย O มันจะอยู่ในสายได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นไปได้ก็คือ O อยู่อะตอมที่1มีคาร์บอน4ตัว O อยู่อะตอมที่2 O อยู่อะตอมที่3นะครับแล้วจากนั้นค่อยไปสร้างกิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกเราพยายามรักษาตำแหน่ง O ไว้นะครับให้ O อยู่อะตอมที่1ให้ O อยู่อะตอมที่2ตลอดเวลาแล้วเดี๋ยวเราสร้างกิ่งกันนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างที่2ที่เป็นไปได้นะครับก็คือเราตัดกิ่งเมทิลด้านขวามือออกแล้วมาสร้าง นะครับตัดปลายออกแล้วมาสร้างกิ่ง นะครับก็เลยได้แบบนี้คราวนี้พอคาร์บอนตัว ถัดมาเนาะ ตัดปลายออกแล้วมาสร้างกิ่งออกซิเจนเนี่ยสร้างได้แค่2พันธะนะครับเพราะฉะนั้นกิ่งจะไปวางอยู่บนออกซิเจนไม่ได้ก็เลยเหลือแค่นี้ นะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยถ้าตัดปลายออกเนาะ หน้าตามันจะเหมือน โครงบรรทัดที่2นะครับเพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้มันก็เลยมีอยู่แค่นี้เลยมี5ไอโซเมอร์นะครับ เอาล่ะเวลาเกือบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็น C5S10 ตัวนี้ DBE เป็น1นะครับ DBE เป็น5ลบ10ส่วน2บวกไนโตรเจนส่วน2บวก1นะครับ DBE เป็น1แปลว่า มันเป็นไปได้2แบบนะครับก็คือเป็นพันธะคู่ก็ได้หรือไม่ก็เป็นวงก็ได้เป็น double bond ก็ได้เป็น ring ก็ได้เพราะฉะนั้น C5 นะครับ C5 เราวาดเป็นเส้นได้นะครับนอกจากนั้นเราก็จะวาดเป็นกิ่งได้ ซึ่ง เดี๋ยวค่อยๆไล่ไป เป็นกิ่งได้นะครับเป็นกิ่ง2กิ่งก็ได้จากนั้นวางพันธะคู่นะครับเพราะฉะนั้นพันธะคู่อาจจะวางบน C1 พันธะคู่อาจจะวางบน C2 นะครับครบแล้ว ตัวถัดมาพันธะคู่วางบนปลายนี้หรือวางข้างบนก็เหมือนกันนะเพราะว่า มันเป็นคาร์บอนที่หน้าตาเหมือนกันนะครับ เพราะนอกจากวางพันธะคู่ที่ปลาย C1 แล้วมาไว้ตรงกลางก็ได้ แล้วไว้ที่ปลายก็ได้ นะครับส่วนกิ่งเนี้ยคาร์บอนตรงกลางครบ4พันธะแล้วเพราะฉะนั้นเราสร้างพันธะคู่ไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าแบบสุดท้ายจะไม่มีเป็นไปไม่ได้ ครับผ่านไปแล้ว5แบบซึ่งเป็นแบบที่เป็น double bond นะครับนอกจากแบบที่เป็น double bond แล้วนะครับมันอาจจะเป็นแบบ ring ก็ได้ วงใหญ่สุดที่เป็นไปได้ก็คือวงห้าเหลี่ยม นะครับจากนั้นก็ลดรูปลงไปครับเหลือสี่เหลี่ยมเหลือ1กิ่งโป่ง แล้วจากนั้นก็เหลือสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี่เราตัดไป2คาร์บอนเอาไปทำเป็นกิ่งซะ อาจจะเป็นกิ่งเอทิลนะครับหรือกิ่งไดเมทิลก็ได้ซึ่งไดเมทิลอาจจะอยู่บนคาร์บอนเดียวกันหรือคนละคาร์บอนก็ได้ดังนั้นจะมีทั้งหมด10ไอโซเมอร์ เพราะฉะนั้นถ้ามีสติค่อยๆทำไปนะครับอย่าคิดอะไรได้แล้วก็วาดถ้าคิดอะไรแล้วก็ได้แล้วก็วาดเนี่ยเดี๋ยวมันจะนับกันไม่ถ้วนนะครับแล้วมันก็จะพลาดเอาล่ะนี่คือการหาไอโซเมอร์นะครับซึ่งก็เป็นยาขมสำหรับเด็กๆเลยเพราะว่าผิดกันเยอะมากนะครับผิดกันบ่อยมากนับกันไม่ถ้วนเลยเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยค่อยๆจัดระเบียบความคิดนะครับค่อยๆไล่ไปทีละ step ถ้านึกอะไรได้แล้ววาดไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงมันก็จะไม่ถ้วน นะครับแล้วเราก็ไม่เห็นด้วยว่ามันจะซ้ำหรือไม่ซ้ำกันตรงไหนนะครับการค่อยๆไล่ไปทีละกลุ่มเนี่ยไล่คาร์บอนไปเรื่อยๆมันจะทำให้เรา นับได้ละเอียดกว่านะครับแล้วต่อให้เราผิดเราจะรู้เลยว่าเราผิดตรงไหนกลับมานั่งไล่ได้ง่ายขึ้น อันนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้มีโจทย์เยอะแยะเนี่ยเด็กๆก็ลองกลับไปทำดูละกันนะครับสำหรับโครงสร้างของหลักๆของสารประกอบอินทรีย์ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูสมบัติของสารประกอบอินทรีย์แล้วนะครับทั้งสมบัติทางกายภาพแล้วก็สมบัติทางเคมีเลยเจอกันในเทปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ